楽しくいこう。
โอเคมาครับ แรง deck เราก็จะเป็น deck ขอเริ่มก่อนเลยแล้วกันเป็น deck คาริโอเปียนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าคู่แข่งเป็น deck อะไรเหมือนกัน ถ้าเจอ deck แก้ทางนี่ก็หยาบ แต่ตอนนี้มือเราก็หยาบเหมือนกัน
ヴァンガード。
เป็น deck
スタンドドロー。
เวทลุกนะครับก็พอได้อยู่ ทิ้งไปเลยครับไม่ต้องเสียดาย
エネルギージェネレーターをセット。
อย่างน้อยก็ดีกว่าไปเจอบาร์อะ
スキル発動。
เพราะตอนนี้เป็น meta บาร์นะครับ เปอร์เซ็นต์เจอบาร์จะสูงมากคิดซะว่า 80% เลยแล้วกันที่จะเจอ อย่างนี้ก็แพ้พังบอลหนักๆด้วย แต่ว่าดีที่เป็นเวทลุก แต่ก็มีไอตัวที่
セットオーダー。
เลือกเป้าตีได้นะครับ เราอาจจะแพ้ตัวนั้นนิดนึง
スキル発動。
หนึ่งใบใช่ไหม เอานี่ก่อนแล้วกัน คอโกไซเลนลงมาครับ
ペリオルコール。
แล้วก็ผ่าน
ターンエンド。
僕のターンだね。ドロー。
เด็กนี้ชั่วโมงบินผมน้อยด้วยเพราะว่า
エネルギージェネレーターをセット。
ผมเล่น ไม่กี่ตาแล้วก็ test แล้วก็เอาลงเลยนะครับ นี่ก็เอามาลง rank เลยโดยไม่ได้ศึกษาแบบ combo ลึกอะไรอย่างนั้นเลย แต่คิดว่าน่าจะไหวอยู่ อย่างน้อยก็ต้องยื้อให้ขึ้นเพอให้ได้อะผมว่าถ้าขึ้นเพอได้ก็โอเคแล้วเด็กเนี้ย
コール。
มีแห่ก็ซิล่ามาตีนิดหน่อยนะครับ
ヴァンガードにアタック。
เราก็ no guard ก่อนเผื่อได้ trig
ノーガード。
ドライブチェック。
เผื่อได้ trig หมายถึงฝั่งนู้นได้
クリティカルトリガー。
trig อะ
クリティカルプラス。パワープラス。
เฮือ
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
กี้เหมือนกัน
クリティカルプラス。
โอนให้แวนครับ
パワープラス。ダメージチェック。
เช็ค จริงๆไม่อยากการเลยอะ
ヴァンガードにアタック。
แต่จะปล่อยแดมไหลกว่านี้ไม่ได้แล้ว ถ้างั้นเอาตัวที่น่าจะประโยชน์น้อยสุดก็การไปก่อน ป้องกันครับ
ガード。
ターンエンド。
スタンドドロー。
จนผมจั่วได้ฮิว ทิ้งไปก่อน
ライド。
ไรโด
スキル発動。
โชว์ไปครับ โอเค แล้วก็เล่นเลย โซบาส
セットオーダー。スキル発動。
ดวงไม่ดีเลยเว้ย อ่ะ
ペリオルコール。
คอมาแล้วก็ ขยับขึ้นหน้าไปให้หมดเลยครับ ตี
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
ドライブチェック。
ไรเช็คคือ
クリティカルトリガー。
คิติคอลทิกเกอร์ คีแวนพลังเลีย
クリティカルプラス。パワープラス。
ไม่รู้ว่าคู่แข่งเขาใช้ฟอนต์หรือดอนะ ถ้าใช้ฟอนต์ก็อาจจะหยาบ
ダメージチェック。ダメージチェック。
โอเคผมตัด
リアガードにアタック。
ก็ซิล่าทิ้งก่อน
ノーガード。
ヴァンガードにアタック。
หวดแวนเลยครับ
ガード。
มีสิทธิ์ว่าตอนเขาขึ้นเกรด2เขาจะแห่เรากลับเพื่อ
僕のターンだね。
พังบอร์ด
ドロー。
เพราะว่าไอ้ตัวนี้ก็เทคโกงอยู่นะ จะทำให้เราตีแรงขึ้นตอน ขึ้นเกรด3นะครับ
スキル発動。
แต่เราก็ดันทะลึ่งย้ายเข้าหน้าหมดเลย แปะเป็นหมาป่า
スキル発動。
แล้วก็ทำการลั่นประตูนะครับ
スペリオルコール。
ขอเป็นอีแรงเอ้ยอีกามา
ヴァンガードにアタック。
แล้วมาก่อน อย่าชี้เลยนะเดี๋ยวมันไหลไปสี่
ノーガード。
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
อย่างนี้ประจำเลย
クリティカルプラス。パワープラス。
ダメージチェック。
เช็คเอ้ยฮิว
よし、ヒールトリガー。
ได้อยู่
パワープラス。
ขออีก trigger หนึ่ง
ダメージチェック。
trigger หนึ่ง
よし、ドロートリガー。
นั่นแหละ เรียนแล้วก็บินไปข้างหนึ่งแต่ไม่เป็นไร
パワープラス。
จวดได้แต่ Stun Wave Stunning Wave Dragon
リアガードにアタックだ。
เราก็ปล่อยเรียนแล้วครับ
ノーガード。
ターンエンド。
私のターン。ドロー。
ตัว
ライド。
ไรโด คาริโอเปีย skill ครับทิ้งการ์ด1ใบ
スキル発動。
แปะ skill search หาเทียดากอน ผมเอาเป็น ยุงแล้วกัน
ペリオルコール。
ข้อมา แล้วก็คอ
スキル発動。
skill บวกอีก 5,000
パワープラス。
แล้วก็จ่าย 3G ครับเพื่อจั่วการ์ดใบหนึ่งจั่วได้คี ดีจริงๆ อ่ะ
コール。
ลงไปหลัง van
スキル発動。
กด counter blast ครับ หนึ่งเอา1ใบ ถ้างั้นเอานี่ก่อนแล้วกัน ไอ้นี่ต้องใช้เขาเอ้ยไม่ใช่ไอ้นี่ต้องใช้ soul blast เพื่อลุก ถ้างั้นตรงนี้เราก็ยังใช้ไม่ได้อ่ะก็ไม่เป็นไรก็ เก็บไว้ใช้ turn หน้าก็ได้ อ่ะเอา
ヴァンガードにアタック。
ยุงตี van เลยครับ จะเสพไหม เสพนะครับ
インターセプト。
แล้วก็ใบนี้โจมตี boost ไปเลยนะครับไม่ต้องเสียดาย
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
อ่ะ
パワープラス。
บวกเพิ่มอีก 5,000
ノーガード。ダメージチェック。
ヴァンガードにアタック。
ตี van ครับ กด1 counter blast อ่ะส่งใบนี้ไปบายก่อน skill ครับจับ rear ลุก soul blast ลุกตาม อย่างน้อยก็กดอยู่เพราะว่าพลังเยอะ
ノーガード。
ドライブチェック。
เฮ้ยไม่เอาแล้วเต็มมือแล้วเนี่ย
ドライブチェック。
เฮ้ยเอาโอเวอร์เฉย
オーバートリガー。
มอบทุกอย่างให้นี่เลย
パワープラス。
จั่วได้อะไร
ダメージチェック。
อาจจะได้ PG ผมว่า
ヴァンガードにアタック。
ตี
ノーガード。ダメージチェック。
เทคของโอเวอร์แดงครับลุก
スキル発動。ヴァンガードにアタック。
โจมตี ขออนุญาตเช็คแป๊บ trigger อะไรออกไปแล้วบ้างคิอย่างเดียว
スキル発動。完全ガード。
ถ้าเราขึ้นเพอได้ก็ น่าจะโล่งแล้ว ตอนนี้อาจจะแบบตึงๆนิดนึง เพราะว่ามือเราก็ไม่ดีด้วยนะครับ PG ยังไม่มีสักใบเลย
スキル発動。
ยัดโซเพื่อจั่วปฏิหาร จึ๊บ
僕のターン。ドロー。
ปฏิหาร
ライドだ。
ยังไงฝั่งนู้นก็4 wave อะการันตี4 wave อยู่แล้ว
スキル発動。
แต่ต้องดูว่าจะอะไรบ้าง เพราะว่าถ้าเราไปเจอเวทลุกแล้ว เราเริ่มหลังเราเวทลุกเริ่มก่อนนะเราก็แอบเหนื่อยนะเพราะว่าเวทลุก ตีทาบเส้นตลอดเลย แต่แค่ว่าตัวเล่นมันน้อยนะครับ ตอนนี้ก็เลยอาจจะทำอะไรได้ไม่เยอะ แต่เราเพื่อนๆมันมาเด็กมันเก่งนะผมว่า ไม่อ่อนเลย
スペリオルコール。
โอ้โห อีแรงเอ้ยอีกาเต็มเลย
コール。スキル発動。
คิดว่าเราจะกาดไหวไหม ผมว่าน่าจะยากนิดนึงนะ เอ้ยหรือว่าอาจจะไหว
ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
ป้องกันไปก่อน
ガード。
เราต้องลุ้นเทคนิดหนึ่งอ่ะเพราะว่า การ์ด <laughs> ไอ้การ์ดเกียร์สามเต็มมือเลย
スキル発動。
นี่แหละมันจะแรงก็ตอนนี้แหละ เพราะว่าปัดแถวหน้าอีก 5,000 นะครับ ทางนี้ก็ 30,000 แล้ว No guard
ノーガード。
ドライブチェック。
อย่าคีนะ เดี๋ยวหนัก
ドライブチェック。
โอเค ไม่คีก็ดีแล้ว ถ้าคีนี้ผมเครียดเลย
ダメージチェック。
แต่ตอนนี้จริงๆก็แอบเครียดอยู่นะ เพราะว่าไม่มีตัวเล่นเลย <laughs> อันนี้จริงๆ ไม่มีตัวเล่นอะไรเลย
アタック。スキル発動。
แต่เขายังมีคอร์สไว้จั่วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจ่ายจี้หรือว่า counter blast
ノーガード。
ตอนนี้ผมต้องการดอมาก ต้องการสุด
ダメージチェック。よし、
ๆเอ้ย
ドロートリガー。
ตามสั่ง
パワープラス。
เอ้ย เหมือนจะจั่วได้ดอ โอ้โห
スタンドアンドドロー。
ได้เวลาบุก
ペルソナライド。
Persona Ride เล่นไปเลย
セットオーダー。
skill ครับ หาเทียดากอน
発動。
เป็นแบบนี้แล้วกัน จะได้แรงๆคอลงมา
スペリオルコール。コール。
ข้อ
スキル発動。
skill บวก 5,000
パワープラス。
จ่าย 3 จี้เพื่อ จั่วการ์ด แล้วก็ กดเทค
スキル発動。
ทิ้ง แปะ
スキル発動。
skill ครับ เอาเป็นอันนี้แล้วกัน
ペリオルコール。スキル発動。
ข้อ กด soul blast ครับ
パワープラス。
จิ้มนี่ บวก10,000
パワープラス。
Battle เลย เอาข้างนี้ตีก่อนครับเพราะว่าจะเอานี้ยัด soul
ヴァンガードにアタック。
ガード。
スキル発動。パワープラス。
บวกพลังให้นี้ เอาตีแบบบูทไปเลยนะครับล่อ PG ออกมา
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
เพราะว่าแรงพอสมควรเป็น 56,000
パワープラス。
มีเทคของเวทลุกนะครับที่ ทำให้เวลาเราปากาศอสูรมายานะครับ แล้วก็เตะกลับเพื่อเพิ่มชิลได้ เรียกว่าเป็นท่าป้องกันของเวทลุก เลยนะครับ ถ้าเล่นกับไอบิดออเดอร์ที่ว่า คอเกรด2ลงมาเนี่ยนั่นแหละท่าหากินเลย อ๋อมีปลาตัวเอง ไม่ใช่ละ
私の勝ちね。やった。
ก็เรียบร้อยนะครับก็คู่แข่งยอมแพ้ไป ก็มีเทคลุกแวนแล้วก็ลุกเลียข้างที่แรงๆอีกนะครับ ก็น่าจะปิดได้แหละถ้าคู่แข่งไม่โอเวอร์ใส่นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับ deck คาริโอเปียนะครับ